โพธิบูชา 52 ปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
รถคันเดียว สนามที่ลานจอดรถให้จอด มีแขกลูกค้าอยู่คันเดียว โอ้
แสดงว่าเหมาจอดครับ
จอดตามระเบียบนั้นเนี่ย <laughs> เข้ามาจอดตามระเบียบเลย
โอ้โห มีคันเดียวอ่ะ
น้ำลง น้ำไม่เปิดน้ำ
เขาไม่เปิด
เปิดน้ำท่วม
เขาไม่เปิดน้ำน้ำก็ลงไป
ลงไปทางขวามือหนึ่งเนี่ยนะเกือบคืบอะ
ครับ เยอะอยู่
6
เยอะต้องเยอะอยู่
โอ้ย 6 7 8 นิ้วอ่ะ
เมื่อวาน
6 8 นิ้ว
ท่วมหนึ่งเมื่อวานเต็มตอนบ่าย วงแตกแน่
ไม่แตก
งาน
มีความสุข
บวชแต่
มีความสุขมีความสุข พายเรือไหมครับ
พายเรือไปหาบัวลอยอะฮะ
ครับ
ไปดูไอ้นั่นน่ะ
พายไหมครับ
ไปดูแก่ง
พายเรือไปหาบัวลอย พายก็ได้แดดยังไม่ออกเดี๋ยวแดดออก
ไปพายเรือ
มา
โอ้นี่เรือใหญ่ เรือก๋วยเตี๋ยว
ไปเดินไปหาพายได้เดี๋ยวเดินไปหาเรือไม่ต้อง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 ไปเดินไปเอง
เขาใส่กุญแจ
อ๋อสักกระจายเหรอโอ้ ยังนั่นเลย มีระบบแพเลื่อนฟ้าเหรอ
นั่นนะ ใส่โซ่นะใส่โซ่ล่ามเลยอะ
โอ้โห นี่เขาเอาโซ่ล่ามหมด
เอาแดงเอาแดงแดงเหลืองไหมครับ
อะไรกัน
คล้องจากปลายมา
เพราะเป็นแก่นเพื่อนให้ล็อกไว้
ก้นเปียกนะครับถ้าลงก้นเปียกนะ
เดี๋ยว
เปียกเลย
หลวงปู่ผ้าใช่ไหมครับเอา
ได้ลง
เดี๋ยวฝากหน่อยฝากหน่อย
มี
ระวังนะครับระวังนะ
ก็เขียว
หลวงปู่ครับเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะครับหลวงปู่ครับ
จับไปด้วยนะ
โอ้โหเปียกเดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่มันเปียกพักไปเองเนี่ย
เก้าอี้มันเปียก
ใช่เก้าอี้เปียกเดี๋ยวเอานี่ลองก็ได้มั้งครับ
คนนั้นเขาไวเว้ย ได้ไว กว่าเลย เอาละ
ออกได้เรือออกได้
หลวงปู่โอเคนะครับได้นะครับ
เออ ลิมโบลิมโบ
รอดต้อง เอ
มีดนตรี ในสายน้ำมีลำน้ำในสายลม มีริงรี กรีดระงม เป็นบทเพลงบรรเลงไพร มีแมกไม้ ให้คำร้อง มีทำนอ งในกอไผ่ มีเสรี ที่หัวใจ จึง รู้สึก และลึกซึ้ง ซึ้งในสรรพสิ่ง ว่าแท้จริง รวมเป็นหนึ่ง สัจจะ สาระจึง มิอาจแปล แยกตัวตน หากล้อมรวมกันอยู่ เพื่อกอบกู้ ผู้ทุกข์ทน ด้วยใจ ไร้กังวล หลุดพ้นห่วง บ่วงโลกี มีดนตรี ในสายน้ำ มีลำน้ำในสายลม มีริงรี กรีดระงม เป็นบทเพลงบรรเลงไพร มีแมกไม้ ให้คำร้อง มีทำนอง ในกอไผ่ มีเสรีที่หัวใจ จึง รู้สึก และลึกซึ้ง ซึ้งในสรรพสิ่ง ว่าแท้จริง รวมเป็นหนึ่ง สัจจะ สาระจึง
นี่มันยังไม่สะอาดแต่อยู่ในน้ำโอ้โหขุ่นคลักเลย สีข้างบนกำลังไหลลงมา มันขุ่นคลักเลยมันไม่สะอาดมันไม่สะอาด
ยังไม่มีน้ำเลยเดินเล่นกันแล้ว นุ่งโจงกระเบนอ่ะ ดูดิเล่นแห้งๆก็เอา
เราเล่นแบบน้ำน้อยๆฮะ มันไหลไม่ค่อยเยอะครับ
มีน้ำด้วยเหรอ
ยังไหลไม่เยอะ
มีน้ำนิดนึง
โอ้ยน้ำอย่างนี้ไม่พอกินหรอก น้ำแค่นี้ไม่พอกินหรอกต้องไหลกว่านี้อีก 4-5 เท่า 5 เท่า
มันไม่ไหล
ต้องอีก 5 เท่าอย่างน้อย ถ้าจะได้จริงๆแล้วขนาดนี้ต้องอีก 10 เท่าพอดีเลย แต่มันในอ่างน้ำมันมาค้างอยู่ที่อ่างนี่หมด
ต้องมาเรียงคิวกัน
ใช่ ต้องห้ามไปเดินสวน
มันต้องจัดระเบียบมันต้องจัดระเบียบ
ห้ามเดินสวนขึ้นอ่ะเมื่อกี้
น้ำมันออกไปน้อยไม่พอ ต้องมากกว่านี้อีก10 เท่า
ไม่รู้
ไม่พอต้องมากกว่านี้อีก10 เท่า มากกว่านี้อีก10 เท่า มากกว่าเท่าที่มันมีอยู่แน่ในหนึ่งเนี่ยต้องเป็น10 เท่าของนั้นต้องเจิงหน่อยเจิงถึงเกือบถึงเอวอ่ะ
ประชาชนกำลังเดินท่ออยู่ครับกำลังเอาเครื่องปั๊มมาใส่ตัวนึง
เดินอยู่เลยไม่ มันเดินกัน
เด็กเขาไม่ลื่นตลอด
มันไม่ลื่นตลอด
อันนี้ยังไม่ได้เปิดทุกวาล์วแล้ว
มันลื่นแต่ตรงนี้ มันลื่นแต่ตรงนี้ตรงโน้นมันก็แค่นั้นน่ะ ไอ้นี่น้ำก็น้อยแรงก็น้อย ก็เลย
ไม่ไอ้ตรงนั้นมัน ไม่เอียง เด็กเขา ลุกขึ้นวิ่ง
ลุกขึ้นวิ่งมันไม่ไหลไม่ลื่น ไม่มันเขาไม่มันหรอก
นี่ไหลลงน้ำมันมีเป็นหลัก อ๋อมันอยู่ครับ แค่นี้ก็มันนะ
เอามันมาอีกหน่อยก็เบื่อ มันยังไม่เต็มที่
สันติโน่นดูสันติเลย
ไม่ได้คิดว่าเด็กจะมาลองเรามาก่อนแล้ว
มาก่อนเปิด
เลยต้องเปิดได้
จะไม่ทำพิธีเลย
แมงวันตอง
อ๋อท่านเปิดน้ำให้แล้วครับไหลเร็วขึ้น
ตลอด
ดูเนี่ยมันนอนเลย
ใช่
ไม่ทลอดไม่ตลอดได้แค่นั้นแหละนั่นยืนมาแล้วเนี่ยมันตลอดเนี่ยตรงนี้มันก็ตูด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 เอาแล้วเนี่ยไม่ตลอด ตอนแรงก็นี่อีกหลายเท่าแต่มันไม่ตลอดเนี่ย
ต้องให้น้ำพาคนลงมาเลยใช่ไหม
ถ้าแรงก็นี่อีก5 เท่า10 เท่าสัก10 เท่านะโอ้โหมันสนุกเลยมันจะโอ้โหแรงดูนี่มันลงนู่นเลยไอ้นี่โอ้โห
แล้วท่านมันต้องสูงกว่านี้
ไม่สูงก็มันไม่สูงแล้วอ่ะมันก็แก้ไขด้วยพลังน้ำมันไม่สูงแล้วอ่ะ
ถ้าสูงกว่านี้จะไม่
ถ้าจะสูงแน่นอนมันก็ไปของมันเองด้วยแรงสูง
มันจะชันไปไง
มันจะชันไปมันบาดเจ็บนะถ้าชันไม่ดีถ้าสูงถ้าไม่มีน้ำนี่ตายเลย
แรงเร็วกว่านี้มันก็เดี๋ยวชนกันอะไร
ดีกว่าความสูง
ถ้ามันแรงตลอดเราไปตามสุดท้ายก็ยิ่งแรง
มันลงน้ำไม่เป็นไรมันลงน้ำไง
ถ้างั้นก็ต้องตรงครับ
มันลงน้ำ
ตรงโค้งเนี่ยมัน
มันไม่ลงผู้ใหญ่ไม่ไปเลยมันมีน้ำหนักเยอะผู้ใหญ่ไม่ไปเลยเด็กลงไป
เพราะฉะนั้นถ้ามันโฟล์ตลอดเนี่ยนะมันไปตามกันตรงโค้งกันแหละ ถ้าแรงตลอดนี่ชนเจ็บนะ
ใช่ครับ
นะ แค่นี้ก็เบรกบ้าง
เติมน้ำอีก10 เท่า
ทีแรกบอก
ต้องเติมน้ำอีก10 เท่า
สัญญาไว้แล้วเขา
เพิ่มอีกตัวแล้ววะเนี่ย
เราได้คะแนนเยอะ
เพิ่มดูที่เพิ่มดูที่เรา ทุกวาล์วแล้ว ต้องเพิ่มอีก
คน เนี่ยมันไปติดอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นแค่นั้นแหละมันอยู่แค่นั้นแหละมันแรงมันน้อยแค่นั้นแรงมันต้องน้อยกว่านี้มากกว่านี้
โอ้ยเร็วเหมือนกันนะคะ
เนี่ยถ้าตัวเล็กไปได้ฮะ ถ้าตัวเล็กไปถึง
ตัวเล็กก็เร็ว
ตัวเล็กไปได้
โอ้ยใช่ยายเขาหอม
เนี่ยมันไปติดอยู่ตรงนั้นแหละ
ดีแล้วล่ะมันตามไหลตามสวน
เนี่ยปลอดภัยเพราะนั่นแค่นี้โอเคแล้ว
เด็กๆก็ได้กำลังดี
ปลอดภัยแล้วแหละให้เด็กๆตัวน้อย
ตัวเล็กมันถึง
อ๋อมันไปชะลอตรงทางจะถึงเชื่อม
มันไม่น่ากลัวเกิน
ผู้ใหญ่ก็ยืนจับคิวไง
ผู้ใหญ่ฉลาดจัดคิวให้เด็ก
เราต้องเว้นระยะไม่ได้ไปติดกันไง
ต้องไปทีละเป็นระยะระยะ
ขนาดนี้ยังไม่ตามกันเลย
หมอนั่นมันปีนขึ้นเลยเอา
มันตามแล้วนั่นนะ
ระวังผู้ใหญ่ไหลไปนะ
แต่ชนแล้วไม่ยอมไปอ่ะ ไม่ยอมไปก็ตามไป
อ้วนด้วย
สนุกกันนะ
เอาคนใครคนมัน
โอ้ยชนกันแล้วเด็ก เสื้อผ้าด้วย
ดูมันไอ้น้ำมันโน่น ลมพัด
ออกมันดีทั้งกลางเลย ถ้าไม่นอนไม่ไป เนี่ยต้องเดินเอา
นั่นมันจะเอามือช่วยดันช่วย ไม่ไป
บูชาเดิน
ไม่ได้
เยี่ยมมองอยู่ตรงนั้น
กระโดด
กระโดดลงไป
ไม่พอดูน้ำที่ดูน้ำกับพื้นน่ะมันนิดเดียว ดูน้ำดิน้อยน้ำกับพื้นเนี่ยดูที่น้ำกับพื้นไหลอ่ะน้อย ไม่มีแรงพอนะไม่
น้ำมันน้อยอ่ะ แบ่งลงไปน้อย
เนี่ยเขากำลังเจาะเอาน้ำออก
มีดนตรี ในสายน้ำ
ไปเล่นน้ำหมด
ขยะก็ไม่เยอะนะไม่มีอยู่
ไปเล่นน้ำหมด
ขยะก็ไม่เยอะนะไม่มีอยู่มีอยู่
ใช้ได้ขยะอย่างนี้ใช้ได้
ก็นี่แล้วเนี่ยทีมขายเนี่ยไม่
ทีมขายนั่นแหละเขาขายพลาสติกแล้วไม่มีถุงพลาสติก
ว่ารถไม่เต็มนะ
หมดแล้วหมดออกไปเก็บรู้
5 4 3 2 1
สายน้ำแห่งสายสะพานที่นิยมด้วยนะฮะ บุญนิยมทีวีครั้งนี้ด้วยนะครับเอาละเดี๋ยว
เขาจัดที่ไว้ให้ข้างบน
จะเป็นไทย
ที่จะขึ้นไปดูไหมฮะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม วันนี้แต่ละคนที่บอกว่าหน้าใสสบายมาก แม่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นพร้อมไหมพร้อมไหมฝีพายใครพร้อมขอโชว์ฝีพายขึ้นหน่อยนะโชว์ขึ้นหน่อยโชว์ขึ้นที่ทำให้ดินแดนแห่งนี้เป็นทะเลน้ำจืดเกิดขึ้นด้วย
ใช่แล้วทั้ง
พร้อมยัง พร้อมยัง เอาละเราจะพร้อมแล้วนี่เป็นหนึ่งการแข่งขันกีฬาทางน้ำชื่อว่า
เรือยาวค่ะเป็นการแข่งขันครั้งแรกเลยนะคะที่คลองถอยหลังเข้าแห่งนี้นะคะ
เอาละนักกีฬาทั้งสองทีมครับถ้าพร้อมแล้วร่วมนับเวลาถอยหลังพร้อมๆกับการถ่ายทอดสด 4 3 2 มาแล้ว ผมว่าทางน้ำเบอร์2นี่ดีจริงๆ เราไม่เหนื่อยเลยทั้งแปดฝีพาย
วันนี้ทั้งทีมหญิงทีมชายนะคะทีมที่2ค่ะ
ครับ
เข้ารอบนะคะ
ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันทางน้ำ
ลำดับต่อไป ค่ะ
จะมีกิจกรรมวันนี้ทั้งหมด3กิจกรรมด้วยกันครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะมีเรือยาวนะคะเรือคายัก
โอ้
เรือใช่ไหมคะ
รุ่นจิ๋วอ๋อ
รุ่นจิ๋วค่ะ ทั้งหมด
โอ้รุ่น
5ลำด้วยกันเนาะ
ทั้งหมดกี่ลำนะรุ่นจิ๋ว
5 ลำ
กำลังเซ็ตอยู่ฮะกำลังกรอกใบสมัครกันอยู่เลย
พัดลมเล็ก
จักรยานคันเดียวนี่
จักรยานหรือเปล่า
พัดลมเล็ก3ตัว
พัดลมเล็ก3ตัว
จักรยานเล็ก1คัน
ชัยของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
ผู้ชมพร้อมยักษ์ทำพร้อม5 4 3 2 1 เชียร์กันเอาเชียร์
โอ้โหสีเหลืองโอ้โหสุดยอดเลย
โอ
สีเหลืองเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งเข้ารอบนะคะ
ไหนขอโบกมือส่งความสุขอีกหนึ่งแข่งขันของประเทศ เรือคายัก
เรือคายักค่ะ
เบอร์ 5
เด็กบ้านเราอะหน้าใสๆ
เบอร์ 9เบอร์ 10
รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่
2 1
ต้องให้ทางสถานีขึ้นเฉพาะด้วยนะขึ้นฉอชิง โปรดใช้วิจารณญาณในการชม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปลอกเลียนแบบพฤติกรรมไม่เหมาะสม ก่อนแข่งนะให้น้ำเขียวหรือยังน้ำเขียวเผื่อช็อก
ไม่รู้ใครจักรยานไปเลยไม่มีน้ำเขียวอ่ะ
ลงทะเบียนกันใช้เวลานานเหลือเกินนะเพราะว่าแต่ละคนต้องกรอกประวัติเพศอายุวัน
สังเกตที่ข้างเวทีข้างเรือนะจะมีการฝึกตีลูกโป่งแล้วเอาแล้วเขา
เอาไปแข่งเรือเขาอะ
กั้นเห็นไหมกั้นครับเขาซ้อมตีลูกโป่งเอาไว้แล้วเห็นไหม
อ๋อ เห็นแล้ว เดี๋ยว พร้อมไหมพร้อมไหม
เย็นนะครับโอ้โหลมแรง จ้า ใช่ค่ะ
มีดนตรี ในสายน้ำมีลำน้ำในสายลม มีริงรี กรีดระงม เป็น บทเพลง บรรเลงไพร มีแมกไม้ ให้คำร้อง มีทำนอง ในกอไผ่